ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็น หลังจากที่เราตัดยอดมันนะครับ ตัดยอดของต้นนี้นะครับ อันนี้คือยอดมันประมาณ 2-3 ข้อนะครับ ส่วน ถัดลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะ2ข้อนะครับ ผมก็ตัดเหมือนกันนะครับ ตัดแล้วก็เอามาอบไว้นะครับ อันนี้เป็นการแบบนี้เรียกการวางข้อนะครับ ก็คืออาจจะไม่มียอดจนยอดก็จะตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวางข้อนะครับ ก็เป็น2ข้อนะครับ ก็มี2ใบแบบนี้นะครับ ส่วนผ่านไปนะครับนี่นะเขาก็จะมีหน่อ นะเขาก็จะมีหน่อ ขึ้นมานะครับ ผมก็เอาออกจากถุงอบเหมือนกันนะครับ อยู่ในถุงเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็ยอดใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะวางข้างนอกแหละนะครับ เหตุที่วางข้างนอกนะครับ เพราะเวลาเราอบเขานานๆเนี่ยรากก็จะมานะครับ แต่ว่าใบเขาก็จะไม่สดชื่นนะครับ ก็ต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ กว่า เขาจะกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าน่าจะโอเคแล้วนะสำหรับผมว่านะครับ ผมก็น่าจะเอาไว้ข้างนอกนะครับ ส่วนเวลาเขาโตนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่เขาโตกัน นี่คือต้นที่เขาโตนะครับ ใบเขาก็จะใหญ่แบบนี้ ใบก็จะใหญ่แบบนี้เลย อันนี้เป็นต้นแรกๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใบใหญ่แล้ว นะครับ ใบใหญ่แล้ว ครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับ EP สำหรับต้น epi นะครับ epi ด่างนะครับ เดี๋ยวก็ ไว้ติดตาม EP ถัดไปนะครับ ที่เกี่ยวกับต้นอื่น เดี๋ยวจะเป็นต้นอะไร เดี๋ยวก็ รอชมกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ